เอาไปต่อนะข้อ2เนี่ยเขาถามเป็นคำถามต่อเนื่องครับเนาะคณิต alevel เนี่ยหลังๆจะเป็นคำถามที่เป็นถามต่อเนื่องแบบนี้นะ ถามต่อเนื่องแบบนี้นะเขาบอกว่าเนี่ยจากข้อมูลข้อที่แล้วครับ ถ้าปลูกข้าวโพดนะมีรายได้เนี่ย ไร่ละเท่านี้ ปลูกข้าวโพดเนี่ยมีรายได้เท่ากับ 7,500 ต่อปีนะเขาย้ำว่าต่อปีเนาะ ต่อปี เพราะฉะนั้น โจทย์ถามว่าปลูกอ้อยมีรายได้ไร่ละ 8,700 ต่อปีครับข้อใดต่อไปเนี้ยถูกต้องโอเคข้อหนึ่งครับเขาบอกว่าปลูกข้าวโพดเนี่ยมากกว่ารายได้ปลูกอ้อยอยู่40ล้านบาทเนาะเพราะนั้นหนูต้องหาก่อนว่าปลูกข้าวโพดเนี่ยมีรายได้เท่ากับเท่าไหร่ เขาบอกไร่ละ 7,500 ใช่ปะปลูกข้าวโพดหนูปลูกกี่ไร่หนูมาดูดิ ปลูกข้าวโพดเนี่ย นี่ไง 20% 20% ของทั้งหมดเนี่ยคือเท่าไหร่ หนูก็คิดเลย 20% ของทั้งหมดเนาะ 360000 300,000 คูณกับ 0.20 เนาะ20% ไง 20% เหรอ 20% 0.2 คูณ 360,000 ครับหนูก็จะได้ออกมาเป็น เท่ากับ 72000 โอเค72,000 นั่นเองเนาะ 72,000 นั่นเอง โอเคไหม 72,000ไร่เนาะไร่เนาะอันเนี้ยหนูจะได้ออกมาเป็นจำนวนไร่ ทีนี้ หนูต้องเอา 72,000 ไร่เนี่ยไปคูณกับ รายได้ต่อไร่ด้วย นะหนูก็คูณกับ 7,500 ครับ7,500 เนาะหนูก็จะได้ออกมาเป็นโอ้โห540 ล้านบาท น้องฟ้า540 ล้านบาทครับ540 ล้าน บาทเนาะ พี่ย่ออย่างนี้แล้วกันนะพี่ย่ออย่างนี้แล้วกันเนาะโอเค เรารู้แล้วว่าเฮ้ยปลูกข้าวโพดเนี่ยโอ้โหปีหนึ่งนี่รวยจัดเลยนะรวยมากเลยเนี่ยดูดิ ดูดิรวยมากเลยถ้าปลูกกี่ไร่เนี่ย 72,000 ไร่แต่ใครก็จะไปปลูกเยอะขนาดนั้น <laughs> ต้องเป็นนายทุนนั่นแหละเนาะโอเคจากนั้นก็บอกว่าปลูกอ้อยฮะปลูกอ้อย รายได้ไร่ละปลูกอ้อยเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนละกันหนูมาดูข้อหนึ่งข้อหนึ่งเนี่ยเขาถามว่าข้าวโพดมากกว่า ข้าวโพดมากกว่าปลูกอ้อยเฮ้ยงั้นปลูกอ้อยต้องคิดแล้วแหละ ปลูกอ้อยเนี่ย หนูไปดูครับปลูกอ้อยหนูปลูกกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ ปลูกอ้อยหนูปลูก 16% ใช่ป่ะ ปลูกอ้อยเนาะ ปลูกอ้อยพี่เขียนไว้ข้างบนแล้วกันนะ 360,000 ครับ 360,000 เนาะคูณกับ 16% ใช่ไหม 0.16 เท่ากับเท่าไหร่ 36000 คูณ 0.16 นะก็ได้ออกมาเป็น 57600 ไร่ครับ จากนั้น มันได้ไร่ละ 8,700 ใช่ป่ะ หนูคูณกันเลย 8700 ได้ออกมาเป็นโอ้โห449 ล้านบาท พี่ประมาณเนาะพี่ประมาณ นะประมาณ ล้านบาทโอ้โหเยอะมาก เยอะมากน้องฟ้าเยอะมากป๊อปอายเยอะมากเลยนะครับโอเคจากนั้นเขาถามว่าข้าวโพดอะ มากกว่า ปลูกอ้อยข้าวโพดคือนี้ ปลูกอ้อยคือนี้หนูลองลบกันดูสิ540ลบ449นี่449นี่ประมาณนะเด็กๆจ๋า449นี่ประมาณนะ ได้เท่ากับเท่าไหร่91ล้านบาท จริงไหม มากกว่าเท่านี้จริงไหม ไม่จริง ไม่จริงครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นไงผิดดีครับ ข้อนี้ผิดดีครับไปต่อครับรายได้ปลูกอ้อยเนาะรายได้ปลูกอ้อยคืออะไร449ครับ น้อยกว่าเนาะน้อยกว่า น้อยกว่าแสดงว่าต้องเอาไว้ข้างหลัง น้อยกว่าใช่ไหมน้อยกว่ารายได้ปลูกข้าวโพดเนาะ ปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดเนี่ย540จริงไหม จริงไหมไม่จริง มันต้อง91ล้านบาทไง มันต้อง91ล้านบาทไง เนาะไม่จริงไม่จริงจริงๆเอาจริงปะข้อ1กับข้อ2เนี่ยมันคำถามเดียวกันนะ มันคำถามเดียวกันนะเขาแค่ถามแบบสลับกันเฉยๆเนาะให้เรางงเล่นๆให้เรางงเล่นข้อ3ครับรายได้ปลูกอ้อยครับปลูกอ้อยคืออะไร ปลูกอ้อยรวมกับรายได้ปลูกข้าวโพดรวมกันนะทีนี้รวมกันนะ540ครับรวมกับ449ครับ น้อยกว่า 1,000 น้อยกว่า 1,000 จริงปะ จริงปะเด็กๆ จริงไหมเนี่ยดูดิคิดเร็วช่วยพี่คิดเร็ว น้อยกว่า 1,000 จริงไหม น้อยกว่าจริงเนาะ น้อยกว่าจริงเนาะรวมกันแล้วเนี่ยน้อยกว่า 1,000 มันได้989อ่ะ น้อยกว่าจริงปะ จริงนะเนี่ย ข้อนี้จริงนะเนี่ยเนาะเขาถามว่าข้อใดถูกต้องด้วย ใช่ไหม น้อยกว่าก็จริงดิข้อนี้ก็จริงดิเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบช้อย3ได้เลยเนี่ย ทีนี้ข้อที่4ครับเขาบอกว่ารายได้ปลูกอ้อยรวมกับรายได้ปลูกข้าวโพดมากกว่า 1,000 ล้านไม่จริงมันรวมกันได้แค่989เองเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นไงไม่ถูกครับข้อ5ก็ตอบไม่ได้อยู่แล้วเนาะโอเคเพราะมันมีข้อถูกแล้วไงเพราะฉะนั้นข้อนี้ตรงกับช้อยข้อ3นั่นเองครับโอเค